ที่เราจะเห็นไฟ มันมี ไอ ที มันมี Network Infrastructure มันมีคอมพิวเตอร์หลังบ้านหมดเลยนะครับ มองซ้ายมองขวามองขึ้นมองลงก็จะเห็นคอมพิวเตอร์ รอบโลกของเราครบ สามร้อยหกสิบ องศา อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือในแง่ Digital Photography แต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือการที่เราลิงก์การถ่ายรูป สมัยก่อนเราถ่ายรูปเพื่ออะไร เราถ่ายรูปแล้วเราจะเอาไปอัด เพื่อไปเก็บในอัลบั้มใช่ไหมครับ แล้วก็ดูเองที่บ้าน สมัยนี้เราถ่ายรูปเพื่ออะไร เพื่อลงบน Facebook แล้วก็อธิบายให้เพื่อนเราฟังว่าวันนี้ไปทานอะไรบ้าง ไปเที่ยวไหนบ้าง ไปเห็นอะไรน่าสนใจนะครับ นี่เป็นสิ่งที่เรามองเห็นว่าคนจะใช้เทคโนโลยีในแง่ mobile computing digital photography ที่จะใช้อัปเดตผ่านอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องเพลง จริงๆเราเราต้องชมจริงๆ Apple ไม่ใช่เป็นบริษัทแรกที่ที่ไปด้าน digital music แต่เป็นบริษัทแรกที่มองเห็นว่าคนไปซื้ออะไรจริงๆ คนไม่ได้ไปซื้ออัลบั้มนะครับ คนไปฟังเพลงบนวิทยุแล้วก็ชอบเพลงนั้น แล้วก็ออกไปซื้ออัลบั้มเพราะอัลบั้มนั้นมีเพลงหนึ่งที่เขาชอบ โดยทั่วไปถ้าเกิดเรามอง ซี ดี ที่เรามีอยู่ที่บ้าน ผมว่าอย่างมากคนก็ฟัง สองสาม เพลง แล้วก็ฟังซ้ำๆนะครับ โดยที่การที่เรามีโอกาสที่จะไปซื้อเพลงบน เก้าสิบเก้า เซนต์ คุ้มกว่าเยอะที่จะซื้อทั้งอัลบั้ม สี่สิบห้า เหรียญ แล้วก็มีตัวเล่นเอา iPod ที่จะช่วยทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นว่าดาวน์โหลดผ่านอินเทอร์เน็ตปั๊บ ฟังบนเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ของเราทันทีเลยนะครับ เรามองเห็นว่านี่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทั่วโลก แล้วก็ standardization ของเทคโนโลยีพวกนี้ก็จะช่วยให้การใช้เทคโนโลยีเติบโตไปเรื่อยๆ ในหลายๆประเทศ แล้วสไลด์นี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าการแข่งขันนี้ตามที่ True อธิบายให้ผมฟังก็คือในแง่ innovation จุดที่สำคัญสำหรับ innovation นะครับก็คือบางทีเราคิดว่าสิ่งที่เราผลิตมันเยี่ยมมากใหม่มากแน่นอนนะครับ แต่บางทีเราไม่เคยคิดถึงลูกค้า เราต้องคิดว่าลูกค้าของเราคือใคร แล้วผมจะมีข้อมูลหลายข้อมูลที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับการมองว่าตลาดที่เราบุกลูกค้ามันคือใครจริงๆ แล้วอยากลองไปคิดดูว่า generation gap ว่าเรามีทั้ง baby boomers generation X ซึ่งเป็น generation ผม generation Y กับ generation Z ซึ่งเป็น generation ของลูกสาวผมนะครับ ว่าแต่ละ generation มีความต้องการที่แตกต่างกัน แล้วแต่ละ generation มองเทคโนโลยีไม่เหมือนกัน บางอย่าง บางคนอาจจะคิดว่าเป็น innovation แต่ถ้าเกิดคุยกับลูกสาวผมก็คือไม่เห็นมีอะไรเลย เต้นมาตั้งนานแล้วทั้งชีวิตนะครับ นี่เป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนมองว่าลองคิดดูว่าลูกค้าของเขาเราคือใคร เราอยากบุกตลาดเราเราอยากเน้น consumer segment ยังไงบ้าง ว่า generation gap ตอนนี้มันถือว่ามี generation gap มากพอสมควร เราเป็น generation gap ที่เราต้องมองว่าเทคโนโลยีที่เราผลิต innovation ที่เราเสนอ มันจะไปช่วยชีวิตของใคร แล้วลูกค้าของเราคือใครกันแน่สำหรับช่วงแรกนะครับ ผมขอคุยเรื่องหก technology trend ซึ่งผมจะคุยในแง่ ไอ ที ซึ่งสำหรับบางท่านที่ไม่มี background ใน ไอ ที ต้องต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่คิดว่าเทรนด์พวกนี้สำคัญมาก เพราะว่าในแง่การ innovate ในอุตสาหกรรมอื่นๆ เทรนด์พวกนี้จะเป็นเทรนด์ที่เรามองเห็นว่าถ้าเกิด ไอ ที ไปทางนี้ โดยปกติเทรนด์ของ ไอ ที จะนำเทรนด์ของอุตสาหกรรมอื่นนะครับ ยกตัวอย่างให้อีเมล สมัยก่อนคนที่ใช้อีเมลเป็นคนที่ไฮเทคจริงๆนะครับ คนที่ชอบเทคโนโลยีมาก การใช้อีเมลเป็นสิ่งที่ไม่ได้ใช้เพื่อคุยแต่ใช้เป็นเพราะว่าเราชอบเทคโนโลยี แต่ตอนนี้อีเมลเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องปกติในการ innovate ในทุกอุตสาหกรรม ทุกบริษัทต้องมีอีเมล แต่ว่าการที่เรามอง innovative trend ใน ไอ ที ก็อาจจะให้ให้อาจจะให้ข้อมูลทุกคนเพิ่มขึ้นว่าอุตสาหกรรมที่คุณมีไอเดียในแง่ innovation อาจจะใช้คอนเซ็ปต์คล้ายๆกัน เพื่อ prove ว่าไอเดียมันจะเป็น innovative idea จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ผมจะคุยเรื่อง หก เทรนด์เรื่อง cloud computing เรื่อง innovation นะครับ เรื่อง social network เหมือน Facebook เรื่อง business intelligence เรื่อง green ไอ ที corporate responsibility ของ environment แล้วก็เทรนด์ที่ หก ก็คือ consumerization of ไอ ที เราจะอธิบายทีละข้อทีละข้อ ข้อแรกนะครับก็คือเป็น cloud computing ไม่ทราบว่ามีใครเคยได้ยินศัพท์ cloud computing บ้างไหมครับ หนึ่งสองสามเราอาจจะพยายามอธิบายคอนเซ็ปต์ง่ายๆนะครับ ก็คือไม่ต้องคิดมาก cloud computing ก็คืออินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเกิดไม่ต้องคุยเรื่องรายละเอียดเทคนิค แต่แทนที่เราจะมีข้อมูล นี่คือคอนเซ็ปต์ของ cloud computing ถามว่า cloud computing มีอะไรบ้างนะครับ cloud computing จริงๆมี สาม ส่วน ส่วนแรกเราเรียกว่า infrastructure as a service ก็คือโครงสร้าง คือถ้าเกิดเราสร้าง เราสร้างบ้านนะครับภาษาไทยเรียกว่าฝังเข็มใช่ไหมครับนี่คือเข็ม ของ ไอ ที อยู่บนอินเทอร์เน็ตได้ นะครับ อันที่สองก็คือเรียกว่า platform as a service คือคือเราฝังเข็มเสร็จแล้วเราก็ต้องสร้างบ้านใช่ไหมครับก็สร้างบ้านบนอินเทอร์เน็ตได้ที่เป็นเรียกว่า platform ส่วนที่สามก็คือ software as a service สร้างบ้านเสร็จแล้วก็ต้องตกแต่งบ้าน วางเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนะครับเพราะว่าคุณสามารถ ฝังเข็มสร้างบ้านก็ตกแต่งบ้านได้บนอินเทอร์เน็ตหมดเลยในแง่คอนเซ็ปต์ของ ไอ ที นะครับแล้วผมจะมีตัวอย่างให้ทุกคนพอเข้าใจได้โดยที่พยายามใช้ตัวอย่างที่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที นะครับ แต่ก่อนไปถึงจุดนั้นคือเรามองเห็นว่าพูดง่ายๆก็คือทุกอย่างแทนที่อยู่บนโต๊ะของเราอยู่ในบริษัทของเราทุกอย่างจะลอยอยู่ในฟ้าบนอินเทอร์เน็ตได้ ถามว่าทำไมต้องทำนะครับ นี้ผมจะผ่านไป ผมใช้กราฟนี้อธิบายให้ให้ทุกคนฟังว่าทำไมบริษัทจะทำ Cloud Computing นะครับ ถ้าเกิดเรามองธุรกิจของเรา ทุกคนหวังว่าธุรกิจจะเติบโตไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ซึ่งก็เป็นเส้นสีเหลือง ว่าความคาดหวังของผู้บริหารก็คือธุรกิจของเราจะเติบโตไปตามเส้นสีเหลือง แต่ความเป็นจริง มันอาจจะไม่เติบโต คงที่ขนาดนั้น อาจจะเติบโตตามเส้นสีแดง ใช่ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกบริษัทต้องมีระบบ ที่จะรองรับความเติบโตนี้ได้ ซึ่งก็เป็นเส้นสีฟ้า ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ แกประหว่างเส้นสีฟ้ากับเส้นสีแดงนะครับ เป็นเงินที่บริษัทจ่ายไปโดยที่ไม่ได้ใช้สิ่งที่เขาซื้อ นี่เป็น waste เข้าใจไหมฮะ แต่มันมีบางทีที่ธุรกิจเติบโตเร็วมากโอ้โหเยี่ยมทุกคน happy แต่ระบบ ไอ ที รองรับไม่ได้นี่ก็เป็น cost lost opportunity นะครับแต่ว่าโดยทั่วไปตอนคนเขา invest ใน ไอ ที เขาต้องพยายามบริหารให้แม่นที่สุดเพราะว่ามันจะมีเวลาที่ เปลืองเงิน